ผมถามคุณว่าคุณประกอบอาชีพอะไรตอนนี้ครับ
ไม่ใช่ทำที่สิ่งแค่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัดอย่างเดียวไม่ใช่ ต้องถามกลับไปว่าชุมชนจะได้ประโยชน์อะไร เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทิ้งไว้เมื่อ10กว่าปีก่อนเวลา search คำว่าปัตตานี
ครับ
มีแต่รูปความรุนแรงเมื่อ10กว่าปีก่อน
อืม
ผมก็เลยว่าหลังจากนี้นะเวลา search ปัตตานีจะต้องมีแต่สิ่งสวยงาม
อืม
เป็นไปได้ไงว่าเซรามิกอย่างเงี้ยสวยเงี้ยมันจะมาจากวิถีความรุนแรงมันมีความปราณีตขนาดนี้ มนุษย์คนเรามันต้องเดินทางกลับบ้านนะ
ครับ
ผมไม่ต้องการวุฒิผมต้องการมาเรียนผมต้องการเปลี่ยนที่ผมต้องการเพื่อนใหม่ผมต้องการสังคมใหม่แล้วก็พาพระเหล่านั้นมาพระสงฆ์เป็นคณะสงฆ์นี้แบบ8รูปมาบ้านผม ถามว่าเขากลัวไหมเขากลัวแต่เขาความไว้วางใจมันมากกว่านั้น
อืม
ชายแดนใต้ The Series เรื่องราวดีๆ ที่อยากเล่าให้คุณฟัง
ชายแดนใต้ The Series วันนี้ผมอยู่กับเอ็มโซเฟียนเบญจเมธานะครับสลามอะลัยกุมครับ
กุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
สบายดีนะครับ
ฮัมดุลิลละห์ครับ
จริงๆไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่มาคุยในรายการ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลาย รายการก็ได้มาคุยกับคุณเอ็มโซเฟียนมาแล้ว
ครับ
ถือว่าตัวเองเป็นเจ้าของแนวคิด มาจากดินอยู่กับดินและกลับไปสู่ดินใช่ไหมครับ
ก็ใช้มาตลอดฮะแต่แนวคิดนี้มาจากกุรอานอยู่แล้วฮะเรามาจากดินก็กลับสู่ดินฮะ
ทำไมถึงอยากจะอธิบายแนวคิดนี้ครับ
คือมันเป็นฟิตเราะห์ธรรมชาติ ถ้าเกิดปลูกฝังด้วยบรรยากาศที่ทุกคนเลือกที่จะเป็นพื้นที่ safe zone ผมกำลังหา instinct สัญชาตญาณตัวเองว่า มนุษย์คนเรามันต้องเดินทางกลับบ้านนะ
ครับ
และบ้านในที่นี้มันยังบอกไม่ได้มันคือบ้านอะไรกันแน่ มันเป็นอะไรกันแน่มันไม่ใช่บ้านอะ แต่มันเป็นที่ที่รู้สึกว่า แรงจูงใจที่จะต้องกลับมาหาว่าต้นตอของเราคืออะไร
อืม
ตอนนั้นผมใช้คำว่าบ้านอยากจะกลับมาบ้าน มาจากบ้าน อยู่กับบ้าน ต้องกลับไปบ้าน มองแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าไม่เคยตั้งคำถามชีวิตว่าตัวเองจะต้องทำอาชีพอะไร
เหรอฮะ
ใช่ใช่ไม่เคยมีในหัวเลย
อือฮึ
เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากโฟกัสกลับบ้านคืออยู่ที่บ้านเนี่ยอยากกลับมาบ้านมาอยู่ที่บ้านปั๊บผมก็ทิ้งกระเป๋าแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนในบริบทในชุมชนไปอยู่ทุ่งนามั่งอยู่ในป่ามั่งแล้วพอเราไม่มีวางว่าเป็นอาชีพอะไรนะเวลานั้นน่ะมันก็เลยต้องหาคำตอบว่าเอ๊ะเขาเริ่มต้องหาว่าตัวเองอาชีพเพราะว่าอยู่ม.3 แล้วต้องไปสายต้องเลือกเรียนแล้วว่าสายไหน
ใช่ครับ
จนพ่อก็แนะนำว่าไปเทคนิคยะลา
อืม
ผมเข้าไปอยู่ในปีแรกนะผมมีความสุขมากเลย เริ่มทำไม้เองเริ่มใส่ไม้เองเริ่มรู้จักเครื่องไม้เครื่องมือเริ่มพัฒนาตัวเองรู้สึกว่าไม่ต้องมีใครมาบอกว่าดีหรือไม่ดีเพราะเราจะรู้ตัวเองว่าที่เราทำมาทุกวันนั้นน่ะ มันมาจากมือของเราเองและเราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดูเลยเราทำเพื่อพัฒนาตัวเอง เริ่มเห็น กลไกในการเรียนตัวเองว่าเราชอบสายปฏิบัติ แต่ปักหมุดเหมือนเดิมนะอยากกลับบ้านในทุกๆอาทิตย์
ครับ
หัวใจผมคืออยู่ที่บ้าน ไปเรียนที่ไหนจะมีโอกาสไปเรียนกรุงเทพผมก็ปักหมุดว่าจะต้องกลับมาบ้าน
อืม อืม
หัวใจผมมันก็อยู่ที่บ้านตลอดเวลา ก็เลยไม่มีในหัวว่าจะต้องประกอบอาชีพอะไร อยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนไม่มีอยู่ในหัวผม
ครับ
ในหัวผมอย่างเดียวคือไปเรียนแล้วก็จะต้องเอากลับมาให้ได้ เอาอะไร
อืมอืม
พอมีโอกาสได้สอบเข้าคณะสถาปัตย์ที่กรุงเทพ
ครับ
ศรีปทุม
ครับ
วิทยาเขตบางเขนนะฮะ รู้เลยตัวเองจะไม่เป็นสถาปนิก รู้เลยว่าจากศาสตร์เนี่ยผมจะมาเรียนผมยังยืนยันว่าศาสตร์สถาปัตย์ผมชอบเรียน แต่ผมจะไม่เป็นสถาปนิก และมีความเข้าใจว่า ผมอยากจะหาเรียนอะไรทุกอย่างเพื่อจะเก็บเป็นสแปร์เป็นคู่มือเป็นเครื่องมืออะไรบางอย่างว่า ผมไม่รู้ว่าในอนาคตผมจะทำอาชีพอะไร
คือจะไม่เป็นสถาปนิกหมายถึงว่า ไม่มีอาชีพนะ
ก็ไม่มีอาชีพ
แต่อยากเรียน
แต่อยากเรียนเพราะว่ารู้สึกว่าผมชอบการเรียน
ชอบเรียน
ผมชอบศาสตร์ของมัน พอจบไปปั๊บพ่อก็จะไปเรียนต่อไหมผมมีโอกาสไปเรียนที่ฝรั่งเศสต่อ ผมมีโอกาสไปเรียนฝรั่งเศส4 ปี ผมเลือกเรียนศิลปะ เรียนภาษาก่อน เรียนภาษาฝรั่งเศส และวันหนึ่งพอผมไปเรียนตอนปีหนึ่งตอนเรียนมหาลัย ปีหนึ่งผมเรียนเกรดเฉลี่ยก็2 1จุดกว่า
ครับ
ไปเริ่มปี2ก็ขยับมาหน่อย2นิดๆแต่พอปี3ปี4เริ่มถนัดแล้วแหละเพราะว่ามีวิชาก่อนหน้านี้มีวิชาบังคับ วิชาสังคมวิชานู่นที่เรายังไม่ชอบเหมือนเดิม แต่พอปี3ปี4มีเป็นวิชาเชิงช่างเชิงที่เราถนัดเองแล้ว
ครับ
เริ่มได้ B บวกเริ่มได้ A ที4ก็ได้ A แต่พอมาเกรดเฉลี่ยรวมเป็นยังไงฮะ ก็ยังไม่ได้2 2จุดกว่านิดๆอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าไม่แฟร์เลยการระบบการเรียนมันทำให้ ไม่มีแรงจูงใจอ่ะ ผมก็เลยลองเลือกเรียนสิ่งที่เราขาด รู้สึกว่าเราขาดเรื่องการออกแบบ ผมก็มีโอกาสไปเรียนที่ตอนเรียนฝรั่งเศส พอเรียนภาษาได้ปั๊บผมก็ออกไปเรียนศิลปะ เรียนศิลปะต้องเรียน2ปีจบ post diplôme
ครับ
ผมไม่เอา เรียนปีหนึ่งผมก็ลาออกขอครูลาออกครูลาออกทำไมเกรดกำลังดีเลยคุณแบบอีกปีนึงคุณได้วุฒิแล้วนะ ผมไม่ต้องการวุฒิผมต้องการมาเรียน ผมต้องการเปลี่ยนที่ ผมต้องการเพื่อนใหม่ ผมต้องการสังคมใหม่ ในพื้นที่ที่มันไม่ใช่บ้านของเราอ่ะ ผมไม่อยากจะอยู่นานๆ
อืม
มันเป็นทางผ่านแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นผมถ้าเกิดผมฉลาด ผมต้องรีบไขว่คว้าเอาเทคนิคใหม่ๆ ด้วยเวลาจำกัดแค่นี้เอาเทคนิคใหม่ๆ แล้วก็เอาเพื่อนใหม่ๆ เอาบรรยากาศใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ๆ culture วัฒนธรรมใหม่ๆ มาใช้ดีกว่า ผมก็เลยลาออกไปเรียนอีกที่หนึ่ง ผมทำอย่างนี้แหละ แล้วก็เลยตกผลึก แล้วที่สุดท้ายที่ผมเรียนก็คือArt Deco เป็นสถาบันสอนงานออกแบบ
ครับ
สอนเฟอร์นิเจอร์
ครับ
แล้วก็เรียน 2 ปี อันนี้ได้วุฒิจริง ๆ แต่วุฒิทิ้งตั้งแต่ตอนอยู่ที่นู่นแล้ว ไม่ได้เอากลับมาพอมุดกลับมา แล้วก็กลับมาเป็นดีไซเนอร์กรุงเทพ
มีโอกาสได้ทำงานที่อื่นบ้างไหมครับ
กรุงเทพเนี่ย2 ปีเป็นดีไซเนอร์
หลังจากจบฝรั่งเศส
หลังจากจบฝรั่งเศส
ไปอยู่กรุงเทพ
ใช่มาอยู่กรุงเทพก็มีคนรอรับเป็นพนักงานเป็นดีไซเนอร์ประจำของบริษัทหนึ่งอยู่แล้วฮะบริษัท Planet เป็นออกแบบเฟอร์นิเจอร์หวายค่อนข้างที่แบบเป็นร่วมสมัยมากๆตอนนั้นคือดังมากแบรนด์นี้ก็ดังมาก แล้วก็อยู่ไปปั๊บรู้สึกว่า อยู่ไม่ได้ มีความรู้สึกว่าเริ่มสนใจในวิถีเริ่มสนใจศาสนา เริ่มสนใจว่าเราจะต้องไปไหน
อืม
เริ่มสนใจว่าแบบเอ๊ะเราจะต้องไปยังไงชีวิตมันดูมันจะต้องเลือกอะไรกันแน่แบบจะต้องทำงานเหรอจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดอ่ะไม่ผมจะไม่เสียเวลา ผมจะต้องกลับไปวางไข่ให้เร็วที่สุด
หลายคนบอกว่าเฮ้ยกลับบ้านไม่ได้นะไม่มีงาน จำเป็นจะต้องไปอยู่มาเลมั่งจำเป็นจะต้องไปอยู่กรุงเทพมั่งเพื่อที่จะประกอบอาชีพ วันนี้ตัวเองกลับมาบ้านเรียนจบฝรั่งเศสไปอยู่กรุงเทพมา2 ปี จนกระทั่งกลับมาบ้านผมถามคุณว่าคุณประกอบอาชีพอะไรตอนนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ยังตอบไม่ชัดว่าประกอบอาชีพอะไรเพราะสิ่งที่ทำมันทุกวันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่ากำลัง invent สร้างนวัตกรรมไปเรื่อยๆรู้สึกอย่างหนึ่งที่ไปโฟกัสว่าผมจะไปโฟกัสที่ชุมชนก่อน ผมบอกลูกๆว่าดูสิลูกในชุมชนขาดอะไร
อืม
พอขาดอะไรมันไม่มีกรอบเข้ามายึดแล้วว่าเราจะต้องโตไปจะต้องทำอาชีพอะไรเรามองในชุมชนแวดล้อมของเราเนี่ยขาดอะไรมากกว่า ขาดหมอใช่ไหมเอ้าปัญญาเราไม่มีเราไม่ได้ฉลาดพอแต่คุณสามารถเป็นหมอพื้นบ้านได้คุณสามารถเป็นหมอสมุนไพรได้คุณสามารถมี พ่อแม่ผมก็เป็นสาธารณสุขทั้งคู่เลย
อืม
เยี่ยมเยียนชาวบ้านสาธารณสุขมันนี่เหมือนหมอนะฮะ
ครับ
หมอนี่คนไข้มาบ้านแต่สาธารณสุขนี่ไปหาคนไข้
ครับ อืม
ผมคลุกคลีกับการเดินทางกับของพ่อของแม่มาตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กๆและอันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าสัญชาตญาณที่มาจากการบ่มเพาะไปเรื่อยๆภูมิต้านทานของผมก็จะเป็นภูมิคุ้มกันของผมก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางไปช่วยเหลือคนอยู่ในชุมชน และนั้นไปทำให้เรารู้สึกผูกพันกับชุมชนเป็นพิเศษ แล้วพอว่าถามว่าอาชีพอะไรผมไม่อยากจะตอบเพราะทุกวันนี้ถ้าเกิดจะถามว่าผมเป็นคนทำงานเซรามิกเนาะ เซรามิกน่าจะเป็นเจ้าแรกในพื้นที่3จังหวัด
ครับ
บ้านเราเซรามิกผมทำครามเนี่ยเสื้อครามย้อมครามซึ่งเจออยู่ในชุมชนเลยว่าเรามีครามปัตตานีของเราเอง
มุมมองของหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยบางคนกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีอาชีพให้ทำโดยเฉพาะคนหนุ่มๆสาวๆที่เขาอาจจะมองว่าไปอยู่ต่างถิ่นเขาสามารถที่จะเลี้ยงชีพเขาได้อย่างเงี้ย
อืม
จริงๆจริงๆถ้าให้มองในมุมของการประกอบอาชีพในพื้นที่เนี่ย อะไรคือความเหมาะสมของอาชีพที่มันสามารถที่จะสร้างความยั่งยืนให้พื้นที่ได้ในมุมมองของเอ็มครับ
ของผมมองเรื่องของสปิริตหัวใจ ชีวิตบั้นปลายชีวิตจะอยู่แบบไหนเลือกก่อน คุณอยากให้อยู่บั้นปลายแบบไหน คุณอยากทันดูแลพ่อแม่ไหม ถ้าเกิดคุณไปสมองไหลไปอยู่ทำงานที่อื่น คุณไม่ทันดูแลพ่อแม่แน่นอน เพราะคุณไม่รู้ว่าพ่อแม่จะจากไปเมื่อไหร่ stand by เลยว่าเรากลับมาแล้ว ถึงเวลาวางไข่แล้ว เริ่มมีลูกแล้ว เพราะยังไง เพราะลูกเราก็ต้องสืบทอดต่อไปในสิ่งที่เราทำ ผมก็เลยคิดว่าวางแผนว่าทำอะไรก็ได้ที่อยู่กลับมาอยู่ที่บ้าน และอันดับแรกคือว่ามันก็คือเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ต้นว่าถ้าเกิดเราวางไกด์ผิดว่าเราจะทำอะไรโดยที่แบบเราไม่ถนัดเราไม่ชอบมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราไม่ได้อยากให้ความฝันเนี่ยแบบฝันฝันลมๆแล้งๆฝันที่แบบ passion อย่างเดียวไม่ใช่ passion ไม่ใช่เรื่องจริง สิ่งเรื่องจริงก็คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วเราจะต้องทำ เรามีประสบปัญหาแม่เราติดเตียง พ่อเราติดเตียง เราไม่สามารถทำตามความฝัน อันนั้นคืออามานะความรับผิดชอบที่เราจะต้อง create อาชีพที่มันเกิดขึ้นในบริบทของเรา มันคือบททดสอบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะถามเรื่องความยั่งยืนอ่ะ ผมตอบว่ามันไม่มีอยู่จริงยั่งยืน ความยั่งยืนเนี่ยมันถึงบอกว่า มันจะอยู่ยั่งยืนในโลกใบนี้ทุกการงานทุกอย่างแม้กระทั่งอาชีพที่เรารู้ว่าโอ้โหตอนนี้แบบร่ำรวยแล้วมั่นคงแล้ว ราชการมั่นคง อันนี้มั่นคง ร่ำรวยทุกอย่างมั่นคงหมดแล้วอ่ะ มันมั่นคงแบบไหนอ่ะผมถึงบอก แม้กระทั่งลูกที่ดีที่เรามีเนี่ย ลูกที่น่ารักที่แสนน่ารักของเรา มั่นคงจะอยู่กับเราแค่ไหน ไม่เราก็ลูกตายก่อน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเชื่อมว่าความยั่งยืนเนี่ยมีอย่างเดียวต้องเชื่อมโยงว่า เราจะต้องทำอะไรที่มันเชื่อมโยงความยั่งยืนในภายภาคหน้าคือโลกหน้านั่นเอง และวันหนึ่งอ่ะที่เราพอเชื่อมปั๊บอาชีพของผมก็กลับมา ผมก็ขออนุญาตกลับมาในเรื่อง
อืม
มาจากดินอยู่กับดินกลับสู่ดิน
อืม
ผมก็เลยต้องทำไดอะแกรมให้ตัวเองว่ามาจากดินคืออะไร
ครับ
อยู่กับดินคืออะไรกลับสู่ดินคืออะไร อันดับแรกความยั่งยืนที่ผมมองนะที่มันจะต้องเอื้อกับความยั่งยืนที่มันจะต้องเป็นเสบียงสำหรับโลกหน้านั้น อันดับแรกคือ ความยั่งยืนที่มาจากดินที่เราต้องรู้ว่า ฐานของการรู้ว่าทรัพยากรของเรามีอะไรบ้างในพื้นที่
อือฮึ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเป็นตัวเลือกอยากให้รู้ว่าวันนี้ที่ผมมีอาชีพนะผมมีอาชีพ ที่ทำอะนะ ที่คิดว่าเป็นอาชีพได้คืองานออกแบบ และผมเอา เซรามิกมาเป็นเครื่องมือ งานปั้นดินเซรามิกเป็นเครื่องมือครามก็ดี ธนูก็ดี บาติกก็ดี แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์แพะพื้นเมืองก็ดี ทำทุกอย่างเนี่ยชอบหมดรักหมด และตอบโจทย์อะไรอีก3เป็นอีก choice หนึ่งที่ผมเพิ่งมาตกผลึกในช่วงที่ผมทำงานนั่นคือ มันไม่ใช่แค่ชอบแล้ว มันไม่ใช่แค่ถนัดแล้ว
ครับ
ชุมชนจะต้องได้ประโยชน์ด้วย
อืม
3 อย่างนี้จะเป็นหัวใจสำคัญเวลาผมทำอะไร ผมจะต้องตอบโจทย์ 3 อย่างนี้ด้วยกัน ไม่ใช่ทำที่สิ่งแค่ตัวเองชอบ แล้วก็ถนัดอย่างเดียวไม่ใช่ ต้องถามกลับไปว่าชุมชนจะได้ประโยชน์อะไร เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทิ้งไว้ ในอนาคต และการมาจากดินของผมเริ่มต้นจากการที่แบบดูว่าฐาน ของการมีทรัพยากรของพื้นที่ของเองมีอะไรก่อน เรามีทรัพยากรอะไรเรามีวัฒนธรรมอะไรเราผูกพันอะไรในครอบครัวเราในสวนผักหลังบ้านของเรามีอะไร ใต้เท้าเรามีอะไร เราเอามาเป็นซอส มันเป็นโจทย์ของเรา อันดับสองก็คือว่าการอยู่กับดิน คือการเริ่มให้ตัวเองรู้จักว่าเลือกที่จะไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอก เหมือนพึ่งพาตนเองแล้วฮะ
อืม
พึ่งพาตนเองให้ได้ เลิกช่วงโควิดยังไงอะเราจะหาอะไรกินไม่ได้เราต้องพึ่งพาตนเอง
ครับ ครับ
ช่วยเหลือกันเองสร้างตลาดของเรากันเอง สร้าง community ของเรากันเองเพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อเป็นอย่างนั้นน่ะเราก็สามารถทำอะไรเองได้กินอะไรเองได้ และอันสุดท้ายเนี่ยอ๋อแล้วก็มีสร้างความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตัวเอง ใครจะดูถูกแม้แต่ความเป็นมาลายูของเราคนจะดูถูกมีมากมายคนดูถูกทั้งการแต่งตัวดูถูกภาษาดูถูก อะไรดูถูกดูถูกเยาวชนดูถูกไปหมดปล่อยให้ดูถูกไปเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรเราแค่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอันสุดท้ายคือการกลับสู่ดินก็คือการส่งต่อสู่รุ่นสู่รุ่น
อืม
และมันจะเกิดการเป็นเศรษฐกิจต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เขาก็ต้องไปตอบโจทย์ว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยมันตอบโจทย์ความยั่งยืนที่ท่านนบีบอกไว้ไหม จะกลายเป็นทานบริจาคต่อเนื่องได้ไหมเป็นองค์ความรู้ต่อยอดที่ส่งต่อให้คนอื่นได้ไหมและจะเกิดบุคลากรดีๆมีคุณภาพเป็นลูกซอนและเป็นกัลยาณบุตรที่ดีได้ไหม3อย่างนี้คือโจทย์สำหรับผมทำอาชีพทุกวันนี้
ครับ คุณเอ็มจบออกแบบมา เคยคิดไหมครับว่าตัวเองจะออกแบบชีวิตตัวเองแบบไหน
มันเริ่มตกผลึกมาเรื่อยๆว่าการออกแบบนั้นมันคืออยู่ที่เราเลย ออกแบบในที่นี้คือเจตนาเลย
ครับ
เจตนาอยากให้เป็นยังไงแล้วก็จัดลำดับความสำคัญว่าอันไหนมาอันดับ1 2 3ผมถึงชอบศาสตร์สถาปัตย์ที่ผมเรียน
อืม อืม อืม
เพราะมันสอนให้จินตนาการได้แต่ภายใต้กรอบความเป็นจริงให้ได้
ครับ
ไม่ใช่แบบศิลปินที่แบบ อันนี้นะศิลปะนะตอบโจทย์ด้วยนะวิธีคิดนะการออกแบบเชิง กระบวนการคิดแบบเชิงออกแบบเป็นยังไงเนาะ เราก็มาใช้แม้กระทั่งแบบออกแบบครอบครัวออกแบบวิถีของตัวเองว่าจะต้องเป็นยังไงออกแบบว่าเราอยากจะต้องมีภรรยา เราก็ต้องออกแบบว่าเราต้องสร้างสังคมของเราก่อนมีเพื่อนให้ดีก่อน แล้วก็ช่วงวัยที่ผมรู้สึกว่าอยากจะออกแบบคือมันทั้งแบบออกแบบวิถีของเรานั่นแหละคือเรามีวิถีของที่พ่อแม่เราให้เรามาแล้ววันหนึ่งอ่ะ ในส่วนของตัวเองที่แบบรู้สึกว่าอยากจะ ตามหาวิถีสัญชาตญาณของเราอยากกลับมาวางไข่คือการมีครอบครัวแล้วเนาะ มันไม่ใช่จะง่ายๆที่อยู่ดีๆจะไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วก็เราก็จะแต่งงานโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการตั้งใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเลือกก็คือว่าผมออกแบบสังคมของกลุ่มเพื่อนผมก่อน
อืม
และพอผมได้สังคมกลุ่มเพื่อนที่ดีเนี่ยเพื่อนก็เลยแนะนำภรรยา
ครับ
มันเป็นการออกแบบที่วางไว้แล้วว่าอาจจะเป็นอย่างนี้
อือฮึ
และผมก็เลยเจอในกุรอานที่พระองค์บอกว่าเราได้สร้างคู่ครองจากตัวของพวกเจ้าเอง ถ้าเกิดเราเป็นคนดีเราก็จะได้คู่ครองที่ดี
อืม
มันก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในขณะเดียวกันที่เราออกแบบไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องพึ่งอยู่ในการที่อยู่ในกรอบว่าศาสนาหรือว่าพระดำรัสหรือว่าบัญญัติในศาสนาของเราในกุรอานเนี่ยบอกอะไรให้เราทำอะไรเพราะเป็นไกด์หมดแล้ว
ครับ ครับ
พอกลับมาปั๊บผมก็เริ่มมีลูก และพอมีลูกมันเป็นจุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่านี่แหละเราอยากให้ลูกเราโตมาในสภาพที่เราเคยเป็น อยู่ชุมชนอยู่ทุ่งนาให้ลูกอยู่ทุ่งนาคิดออกแบบมาแล้วต้องอยู่กับชุมชนชนบทให้ได้ ต้องอยู่ในความธรรมดาความสามัญให้ได้ เพราะเราต้องการให้ลูกเราเป็นผู้นำในอนาคต
อืม
ผมออกแบบชิ้นงานชิ้นหนึ่งเมื่อ10 ปีก่อนนะ ผมเอาโอเคผมยึดแล้วว่ามันจะต้องเป็นวัตถุดิบที่มาผมจบ furniture design ผมออกแบบเฟอร์นิเจอร์ผมไม่เคยคิดจะเอาเฟอร์นิเจอร์มาออกแบบที่บ้านเพราะอะไรเพราะก็ที่คนบ้านเราไม่ได้ต้องการเฟอร์นิเจอร์
อืม ครับ
และผมจะยึดติดเอาองค์ความรู้นี้มาใช้ทำไม ผมเอาแค่แก่น การออกแบบพอ และดูว่าซอส วัตถุดิบรอบตัวของเราทรัพยากรเรามีอะไร ผมยังมองอื่นไม่เห็นว่าทรัพยากรใกล้ตัวมีอะไรบ้าง ก้มลองมองดูตีนตัวเอง มีดินอยู่
อืม
มีโรงอิฐอยู่พ่อเคยทำโรงอิฐมอญมีดินที่ก่อเป็นอิฐมอญแล้วผมรู้สึกว่าโหอิฐมอญหนึ่งก้อนเนี่ยน้ำหนักประมาณกิโลครึ่งขายไปยังไม่ถึงบาท
ครับ
และต้องขุดไปจำนวนมหาศาลขนาดไหนและทรัพยากรเราสูญเสียสูญหายไปเท่าไหร่ อันนั้นเป็นโจทย์ที่ทำให้รู้สึกว่าผมจะต้องสร้างมูลค่าให้กับดินก้อนหนึ่งให้ได้ เมื่อ10กว่าปีก่อนเวลา search คำว่าปัตตานี
ครับ
มีแต่รูปความรุนแรงเมื่อ10กว่าปีก่อน
อืม
จนรู้สึกว่าผมบอกนี่ไม่ใช่บ้านผมเป็นไปไม่ได้อยากจะประกาศให้เขย่าแล้วเปล่าประกาศก็แล้วไม่มีใครฟังว่าบ้านผมไม่ใช่แบบนี้
อืม อืม
สิ่งที่หล่อเลี้ยงจนผมมาเป็นทุกวันนี้ไม่ใช่ความรุนแรงแน่นอน จนผมรู้สึกว่าโอเคผมจะเริ่มต้นจากเซรามิก เพราะ3จังหวัดไม่เคยมีและเมื่อไหร่จะปล่อยให้มันมีถ้าเกิดเราไม่เริ่มทำ
ใช่ครับ
เราภูมิใจในอัตลักษณ์ได้แต่เราอย่ายืมอย่าย่ำกับที่อย่าแช่แข็งวัฒนธรรมเราเนี่ยก็เป็นเรื่องวัฒนธรรมสวยงามไปแต่ว่าซอสสิ่งที่มันทรัพยากรมันมีมากกว่านั้นที่คุณสามารถสร้างองค์ความรู้สร้างอาชีพเยอะมากมาย
ผมเห็นคุณเอ็มมีการ เรียก เป็นชาวบ้านในพื้นที่เหรอครับหรือผมไม่แน่ใจมาทำฮาลากอ เอ้ฮาลากอนี่ภาษาไทย
การวงล้อมฮะ
การวงล้อมเนาะ
วงล้อมไข้ครวญกุรอาน
มาทำอะไรกันล่ะครับมาทำอะไรกัน
อ๋อก็มาเรียนรู้กุรอานจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่สิ่งหนึ่งอะคือ บรรยากาศที่เราผมเป็นคนสนใจศาสนาด้วยเนาะ และทุกวันนี้ที่ผมขัดเกลาเป็นตัวของผมเองได้ที่ผมพูดพร่ำอยู่ทุกวันนี้
ครับ
เพราะการสั่งสอนจากบทบัญญัติของกุรอานผมรู้สึกว่าผมไม่ลืมบุญคุณกุรอานผมไม่ลืม พระดำรัสของพระเจ้าอยู่แล้วผมรู้สึกว่า เจอคนดีๆเจอเพื่อนดีๆหลายๆรูปแบบผมเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมาก อันนี้สำคัญนะ เพื่อนเยอะมากและผมก็รักทุกคนรักด้วยใจจริงเลยรักเหมือนกับที่พ่อแม่ผมรักคนในชุมชนแล้วก็เป็นสิ่งที่มันอยู่ใน ปณิธานของผมอยู่แล้วเจตนาของผมอยากเจอเพื่อนที่ผมรักหลายๆหลายๆมาทำความรู้จักกัน มารู้จักมีมุมคิดที่แตกต่างกันและเอาไม่ต้องพูดเรื่องอย่างอื่นคือเอากุรอานมาอย่างเดียว
อืม
และสิ่งที่น่าสนใจพอเกิดบรรยากาศนั้นนะทุกคนแบบไม่ได้พูดเรื่องอะไรเลยเรื่องแบบตัวเองต้องขัดเกลาตับบียะตัวเองอ๋อกุรอานมันทำให้แค่หนึ่งอายะในหนึ่งวันเนี่ยนะที่เราทำฮาลากอกันนะแค่หนึ่งองค์การของพระเจ้านี่เราคุยในการทบทวนตัวเองแบบเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบเป็น พระเจ้าเราไม่ใช่เป็นบ่าวผู้ทรงกรุณาปราณีคำพูดของเราก็ดี เราความอหังการของเราก็ดีการพูดหยาบคายของเราก็ดีไม่ได้อยู่ในบทของกุรอาน อายะนี้เลยอ่ะ เราก็เลยย้ำ อาทิตย์ที่แล้วเราย้ำนี้อาทิตย์นี้รู้สึกว่าไม่เพียงพออายะขอย้ำอายะนี้ต่อ
ครับ
เพื่อขัดเกลาตัวเองมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่รวมคนที่ ผมรักเพื่อนๆผมเนี่ยมาสร้างทำฮาลากอนี้ร่วมกัน
มันมีเนื้อหาหนึ่งที่น่าสนใจที่คุณเอ็มโพสต์ไว้ในเพจคือ พระสงฆ์มาเยี่ยมบ้าน
ครับ
อันนี้มีที่มาที่ไปยังไงล่ะครับ
อ๋อจริงๆแล้วมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์มาหลายปีมากแล้ว 3-4 ปีก่อนหน้านี้แล้วจริงๆก่อนหน้านั้นมันเป็นมุมที่เราเริ่มทำงานกับชุมชนเนี่ยนะแล้วผมชุมชนมีคนติดตามเราอยู่ว่าเรากำลังทำกับชุมชนแถวบ้านคือชุมชนควร
ครับ
ชุมชนควรเนี่ยเป็นชุมชน บ้านทุ่งด้วย บ้านทุ่งนี่มันมี2วิถีพุทธมุสลิมเขาทำงานด้วยทำนาร่วมกันทำเกษตรร่วมกันและผมรักชุมชนนี้และเพิ่งมารู้ว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่พ่อกับแม่ผมก็ช่วยดูแลอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
และ มีพี่คนหนึ่งที่พี่สมปองที่ผมรักมากนะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานหัตถกรรมอยู่แล้วในชุมชน เวลาเขาทำนาเนี่ยเขาก็ช่วยกันทำนาดำนาทั้งพุทธทั้งมุสลิมทำงานร่วมกันผมก็จะโพสต์อะไรมิตินี้บ่อยๆเรื่องของวิถีที่การอยู่ร่วมกัน2วิถีมันเป็นยังไงเราซึมซับใน skill การพึ่งพาช่วยเหลือกันแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว
อืม
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่พอเราโพสต์มันก็มีคน เห็นเนี่ยนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าที่สวนโมกเนี่ย สวนโมกคือกรุงเทพนะฮะ
ครับ
มันเป็น หอจดหมายเหตุของพุทธทาส ได้เห็นแล้วก็ได้ติดต่อผ่านมาว่าสนใจที่อยากสัมภาษณ์ ในรายการทำอะไรก็ทำ
อืม
ทำอะไรก็ธรรมะเนาะ
อือฮึ
และเลือกเป็นมุสลิมผมเนี่ยเป็นเคส EP แรกเลยอันนี้ก็แปลกใจ เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นปณิธานของพุทธทาสด้วยนะที่บอกว่าให้เรียนรู้ศาสนาตัวเอง3อย่างนะที่ท่านพุทธทาสได้ฝากไว้นะเรียนรู้ศาสนาตัวเองแล้วเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างศาสนิกแล้วก็ดึงให้สังคมออกห่างจากวัตถุนิยม
ครับ
เป็นสิ่งที่ เข้าใจกันได้ในทุกๆศาสนาเข้าใจกันได้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในวัตถุนิยมก็ดีแล้วก็ให้เข้าใจศาสนาตัวเองแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์รู้จักวิถีแลกเปลี่ยนกันได้ดะวะห์กันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสเป็น แขกรับเชิญใน EP แรก แล้วพอเจอนั้นน่ะทำให้เขารู้สึกว่า ฟังแนวคิดของเราเขาก็ไว้วางใจ
อืม
และปรากฏการณ์ก็สร้างความสัมพันธ์ผมก็มีเพื่อนที่แบบสร้างกลุ่มเพื่อนไปเรื่อยๆมีความไว้วางใจสวนโมกก็ทานพระไพศาลเนี่ยเนาะ เชิญผมไปที่สวนโมกไปพูดเรื่องมนุษยธรรมผมก็เลยพูดเรื่องของปาเลสไตน์
ครับ อ๋อ
ผมพูดเรื่องปาเลสไตน์ผมพูดเรื่องทุกคนก็เปิดใจยอมรับหมดว่านี่แหละเป็นโอกาสที่เราจะได้นำเสนอเพราะว่าเขาบอกเขาไม่รู้จักวิถีมุสลิมเลย
อืม
และจะให้บาบอโตะคูที่ไหนเข้าอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้ความรับผิดชอบนี้เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสื่อสารณวันนั้นที่ผมบอกว่าเซรามิกเนี่ย
อืม
ที่ผมทำเซรามิกเนี่ย และทำไมผมต้องทำเป็นอัตลักษณ์ ขออนุญาตข้ามไปเรื่องเซรามิกนะฮะ
ครับ
พอ search คำว่าปัตตานีมันมีแต่ความรุนแรงผมก็เลยว่าหลังจากนี้นะเวลา search ปัตตานีจะต้องมีแต่สิ่งสวยงาม
อืม
ผมจะต้องใช้ศิลปะเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ว่าผมแบบโอ้โหรักศิลปะอะไรขนาดนั้นผมไม่ใช่ศิลปินขนาดนั้นผมก็จะเอามาเป็นเครื่องมือในการนำเสนอ และพอผมทำรู้สึกว่า วิถีแห่งความปราณีตแบบนี้มันจะมาจากวิถีของความรุนแรงได้ไงคุณลองดูสิ ความซับซ้อนของโลกใบนี้ มันแล้วมันซับซ้อนและมันแม่นยำขนาดนี้มันจะเกิดความบังเอิญโลกใบนี้ได้ไงถ้าเกิดไม่มีผู้สร้าง อันนี้มากกว่าที่ผมจะตั้งคำถามให้เห็นให้สังคมเห็น ผมก็จะมีการด่าว่าของผมให้คนรู้จักพระผู้เป็นเจ้าด้วยการมองลองดูสิลองดูสิ่งรอบตัวดิเป็นไปได้ไงมันเกิดมาด้วยความบังเอิญอย่างงู้นอย่างนี้ เป็นไปได้ไงว่าเซรามิกอย่างเงี้ยสวยเงี้ยมันจะมาจากวิถีความรุนแรงมันมีความปราณีตขนาดนี้ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะประกวดแบบ
อืม
ก็เลยเอาตัวเองเข้าไปสายประกวดไม่ใช่อยากได้รางวัล อย่างวันนี้คือผลพลอยได้ทีหลัง แต่ว่าสิ่งที่อยากได้คืออยากจะสัมภาษณ์ ให้คนมาสัมภาษณ์ผมจะได้พูดถึงเล่าเรื่องบ้านของผมให้ฟัง
อืม
สิ่งที่ผู้คนดูถูกบ้านของผมมาลายูบ้านผมปัตตานีบ้านผมพวกคุณดูถูกผมจะเล่าให้ฟัง ว่ามันก่อเกิดให้เป็นผมแบบนี้ให้เป็นพ่อแม่ผมให้เป็นปู่ย่าตายายของผม และมาเป็น ลูกหลานผมทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะการที่ไม่ลืมตีนลืมดินบ้านเรานี่แหละผมก็เลยมีโอกาสได้สัมภาษณ์หลายๆสื่อจนทุกวันจนมาถึงวันนี้ก็เพราะอย่างนั้นแหละฮะ เพราะสื่อและพอสวนโมกเอาเป็น EP เนี่ยหลังจากนั้นน่ะเขาก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้นแล้วขออนุญาตว่าแบบเขารู้จักโอ้โหหลายคนมากเขาอยากรู้จักคุณเอ็ม เขาก็เลยอยากจะพาเพื่อนที่เป็นเพื่อนในแวดวงของพุทธศาสนาเอง ที่ดำรงศีลที่มีคุณธรรมอยากมารู้จักวิถีของมุสลิม
ครับ อ๋อ
แล้วก็พาพระเหล่านั้นมาพระสงฆ์เป็นคณะสงฆ์นี้แบบ8รูป8รูปมาบ้านผม ในบรรยากาศที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์ด้วยซ้ำ
อืม
ถามว่าเขากลัวไหมเขากลัวแต่เขาความไว้วางใจมันมากกว่านั้น
อืม อิสลามเป็นศาสนาที่สันติ อยากจะอธิบายคำนี้ยังไงบ้างครับ
อธิบายจากคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมคำพูดที่ดีๆ อัสสลามุอะลัยกุมคือความสันติย่อมประสบพึงประสบแด่ท่านมันเป็นสิ่งที่ตอกย้ำตลอดเวลาอยู่ในครอบครัวผมก็เลยคิดว่ามาครอบครัวนะผมบอกพระบอกคณะพระว่ามาบ้านผมคือบ้านผม คุณจะปลอดภัย และผมมีพระเจ้า เพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่ดูแลเนี่ยไม่ใช่ผมคือพระเจ้า ทรงดูแลเพราะฉะนั้นไว้วางใจพอมาปั๊บได้เรียนรู้วิถีผมตั้ง3วัน2คืนกัน ต่างคนต่างเข้าใจกันผมได้บอกว่ากุรอานคืออะไรได้มีโอกาสได้เล่า จนพระ ก็เข้าใจเลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอกุรอานเป็นอย่างนั้นเหรอหะดีษ ท่านนบีเป็นอย่างนี้นี่แหละคือการบอกเราไม่เคยมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกันแลกบอกกัน ถึงบอกว่าเราต้องสร้างสัมพันธ์สร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และมันก็จะมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เรายังไม่รู้จักกันอย่าเพิ่งดูถูกกันลองท่านนบีบอกว่าลองทำความรู้จักกันมาสลามกันและจะเรียนรู้รู้จักกัน ผมคิดว่าอันนั้นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้รู้จักว่าแค่ความไว้วางใจกันมันก็เกิดความสันติภายในแล้ว
และนี่คือชายแดนใต้ The Series ในวันนี้ครับ